มาต่อที่ดราม่าร้อนๆของสาวมารีเบรินเนอร์นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอออกมาพูดทำนองว่าคนไทยติดนิสัยชอบผ่อน ล่าสุดเธอก็ได้ออกมาขอโทษแล้วค่ะ ทำเอาโซเชียลเดือดเลยทีเดียวนะคะ หลังสาวมารีเบรินเนอร์เนี่ยแสดงความเห็นในรายการทาง YouTube ค่ะ บอกว่าคนไทยเนี่ยติดนิสัยชอบผ่อน ทุกคนจะซื้ออะไรแล้วไม่มีใครคิด คิดแค่ยอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะคะ งานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าอยากให้สาวมารีเนี่ยเปลี่ยนความคิดค่ะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีรายได้ที่ไม่เท่ากันนะคะ ล่าสุดวันนี้มารีก็ลงข้อความใน G Story ทำนองว่าที่ใช้คำว่าคนไทยติดนิสัยผ่อน เธอไม่ได้มีเจตนาในความหมายลบนะคะ พร้อมทิ้งท้ายว่าหากมีข้อผิดพลาดหรือว่าใช้คำพูดที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิด ก็ขอโทษทุกคนด้วยค่ะ ด้านนักแสดงสาวลิลลี่พันธิลาเพื่อนสนิทของสาวมารี ในฐานะที่เป็นพิธีกรร่วมรายการด้วยกันนะคะ ล่าสุดเนี่ยเธอก็ได้ออกมาบอกเลยค่ะว่าตกใจมากที่จู่ๆก็กลายเป็นเรื่องดราม่าขึ้นมา และมารีเองก็เครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ก่อนจะยกมือไหว้ขอโทษแทนเพื่อนค่ะ พร้อมยืนยันว่าเพื่อนเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีแน่นอนค่ะ
ตกใจมากแล้วก็ต้องพูดตรงนี้เลยว่าขอโทษคือขอโทษขอโทษจริงๆขอโทษแทนเพื่อนแล้วก็ขอโทษผู้ฟังทุกๆคนเลยเรารู้จักกับมารีมานานเนาะเราเป็นเพื่อนสนิทเขาเรารู้ว่าเจตนาเขาอะไม่ได้มีเจตนาเชิงลบอะไรเลยที่จะสื่อไปแบบนั้นนะคือมารีเป็นคนที่ชัดเจนก็ตรงแต่เจตนาเขามันไม่ใช่เจตนาไม่ดีแต่บางสิ่งบางอย่างคำพูดมันอาจจะดูแรงไปสำหรับคนส่วนมากจริงๆก็คือต้องขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆค่ะคือเราไม่ได้มีเจตนาเชิงลบเลยแล้วก็ไม่ได้มีเพื่อนไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกใครเลยจริงๆ